สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 18 เดือน 8 ครับเนาะ 18 สิงหาคม 2568 ครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็สินำหลักหน่วยบนที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วสำหรับสูตรหลักหน่วยบนก็ถือว่าเดินดีมาก FC ถึงบางงวดก็หลายตัวนะอาจจะได้4-5ตัวบ้าง บางงวดก็อาจจะได้3ตัวแต่ก็ยังเดินอยู่นะครับแต่ก็ยังเดินอยู่ในที่ผมชนให้อยู่นะครับระหว่างบางงวดก็ได้4ตัวบางงวดก็ได้3ตัวบางงวดก็ได้5ตัวก็แล้วแต่งวดครับเนาะแล้วแต่สูตรของแต่ละงวดแต่ก็ยังเดินอยู่ FC ถ้าผมนับว่าผิดเนาะน่าจะประมาณ8งวดแล้ว FC ที่หลักหน่วยที่ผมคำนวณผลมายังเดินอยู่แต่ว่าผมยังจับ บางครั้งก็จับถูกตัวบางครั้งก็บางงวดก็จับว่าถูกตัวนะครับแล้วแต่ FC แล้วแต่เด่นบ้างดับหลุดบ้างอะไรแต่หลักหน่วยเขาก็ยังเดินอยู่ของเขาอยู่นะครับหลักหน่วยก็ยังเดินอยู่แต่บางทีสูตรดับก็หลุดเอาไม่อยู่เขาก็มาแต่หลักหน่วยของเรายังเดินดีอยู่แต่ละงวดนะแต่น่าเสียดายที่หลักสิบอย่างเดียวหลักสิบบางงวดส่วนใหญ่จะหลุดหลักสิบนะครับก็ยอมรับตรงๆก็คือหลักสิบเรายังทำไม่สำเร็จนะครับแต่หลักหน่วยนี่ก็ยอมรับว่าเดินทุกงวดเลยมาทุกงวดเลยที่ชนไว้ให้นะครับแต่เรายังเลือกไม่ถูกตัวอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาผมก็ไปเน้นให้ที่ติด4กับ6แต่เลข5มา4เนี่ยตรงที่เลข5มาครับงวดที่ผ่านมาเลขที่ออก865ครับเนาะครับเลข5มาเนี่ยตรงที่เป็นเลข5ผมไม่ได้เน้นให้เลยครับก็จะเป็นอย่างนี้นี่จะเป็นหาบอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มาตัวเน้นนะครับแต่เขาก็มาอยู่แต่ถ้าใครเลือกถูกตัวก็ได้ไปนะครับตามนี้เลย FC ถ้ารับงวดนี้เข้ามาเบิ่งแต่มีสูตรที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วอยู่ทั้งสองสูตรมากจากงวดที่แล้วผ่านเข้ามาสองสูตรครับเนาะแต่ว่าลงสามสูตรผ่านสองสูตรก่อนไปรับชมหลักหน่วยบนกับข้อฝากคำเตือนก่อนครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นหลังจากฝากคำเตือนเฮากะสิมาเบิ่งสูตรที่ผ่านเข้ามาเลยนะครับเฮามาเบิ่งก่อนว่ามาจังได หลักหน่วยงวดที่ผ่านมานะครับเนาะครับ ผมก็ลงให้ FC งวดก่อนเขามาครับเขามาทั้ง3สูตรเลย แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ครับ ผมก็ฉีดเอาชนเฉพาะ2สูตรนี้ เพราะว่าผมคิดว่า สูตรข้างล่างนี้เขาไม่น่าจะมาครับเขาไม่น่าจะมาหลักหน่วยนะครับเขาก็ไม่มาจริงครับเขาก็ไม่มาจริงผมก็เลยเอา งวดที่ผ่านมาผมก็เลยเอาตัวที่ชน3 4 5 6นี่ชน4ตัว3 4 5 6เป็นตัว ที่ว่าความน่าจะเป็นหลักหน่วยครับ นี่ครับ ผมวงตัวที่ชน3สูตรเขาก็ประมาณนี้ครับ ไม่มาเลยเลข4ที่ผมเน้นให้นะครับแต่เขามาตัวนี้ครับมาเลข5นี่ครับมาเลข5ตามนี้เลย FC เอา สำหรับมื้อนี้ผมก็สิลง2คลิปคลิปต่อจากนี้ผมก็สิลงสูตรดับล่างให้ FC เพราะว่า FC ขอมาหลายท่านแล้วเนาะให้ลงเลขดับให้แน่ครับเนาะให้ลงเลขดับให้ชมก่อนครับเนาะเดี๋ยวค่อยลงหลัก ตามๆกันไปครับเนาะ ตามนี้เลย FC เข้ามารับชม หลักหน่วย บนก่อนๆที่เดินดีอยู่ครับเนาะ ครับตามนี้เลย สูตรแรกก็ถือว่าเดินดีเฮาจะเอาสูตรนี้เป็นหลักเลยนะครับเป็นหลักเลยเพราะว่าสูตรนี้เดินดีมาก สูตรนี้จะเดินดีกว่าทุกสูตร ที่ เดินดีก็นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ สูตรที่ รุดไปก็มีสูตรที่รุดไปที่ผมว่าครับเนาะผมกะ พัก งานไปแล้ว สูตรที่ว่าเขาประมาครับเนาะนี่ครับ สูตรข้างล่างสูตรนี้ วันนี้ก็สิมา2สูตรนี้แต่ก็มีสูตรใหม่มาเพิ่มเติมอีก2สูตรเลยที่ เป็น4สูตรวันนี้ครับเนาะ ความน่าจะเป็นที่มีอีกว่า แต่ว่าผมจะเอาสูตรนี้ เป็นหลักครับเนาะเป็นหลักเกณฑ์วัดเพราะว่าเขาเดินดีครับ เดินมาแล้ว1 2 3 4 5 6แล้วก็7งวดนี้7งวดที่ผ่านมานี้ เลขที่ออก865นะครับ865เดินดีมากนะครับเดินดีมาก เลข5หลักหน่วย มาที่หลักหน่วย นะครับ ก็มา ผ่าน ถือว่า สูตรนี้ เดินดีมากนะครับเดินยาวๆเลยนะครับละ1 2 3 4 5 6 7 7งวดซ้อนๆนะครับ7งวดซ้อนๆน้อยมากที่จะเดินแบบนี้นะครับน้อย น้อยมากเลย ถึงแม้จะหลายตัวก็จริง บางท่านอาจจะคิดว่าหลายตัวแต่หลายตัว ถ้าเขาเดินแบบนี้ก็ดี หายากมาก หลายตัวก็ไม่ค่อยจะเดินบางทีก็6 7 6 7ตัวก็ยังไม่เดินแบบนี้เลยนะครับอันนี้แค่5ตัวแต่เราจะเอาสูตรนี้เป็นเกณฑ์ หลักครับ แต่ก็จะต้องหาตัวชนเหมือนเดิม วิธีคำนวณสูตรนี้ถ้าที่ใส่หลักหน่วยของรางวัลที่1บวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่4บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่4 2ครั้งบวก1คงที่ครับตามนี้เลยตามละ หน่วย ของรางวัลที่1หน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข5แล้วก็ ร้อยครั้งที่4ก็คือเลข9หน่วยครั้งที่4ก็คือเลข9อีกนั่นแหละ บวกกัน2ครั้งนะครับ9แล้วก็9บวก1คงที่ ครับ ตามนี้เลยครับ 5จุดหนากระดาษพอดี5บวก9เป็น14ได้4 4 4บวก9เป็น13ได้3 3บวก9เป็น12ได้2 2บวก1เป็น3นะวันนี้ได้3เป็นตัวแรก สูตรเก่งของเรา3ไม่มีค่า x ใดๆครับนับเรียงไปเลย3 4 5 6 7ครับ ตัวไหนจะมาแล้วตัวไหนจะมา ตามนี้เลย FC ตามนี้เลย ถ้าเขาเดินต่อที่เป็นงวดที่17 17ถ้าเขาเดินต่อครับเนาะ เขาว่าบางสูตร ที่2ที่ผ่านมาจากงวดที่แล้วสูตรที่2ที่ผ่านมาจากงวดที่แล้ว ตามนี้เลยครับเนาะสูตรที่ผ่านเข้ามา งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก865 เลข5ครับเลข5ผ่าน เดิน4 งวดเดิน4 งวด วันนี้จะเดินต่อไหม ครับจะเดินต่อไหมครับละ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาที่ใส่หลักแสนของรางวัลที่1บวกหลัก10เลขหมุนครั้งที่3บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่3บวก6คงที่ หลัก แสน เลข9ร้อยและหน่วยครั้งที่3ร้อยและหน่วยครั้งที่3ก็คือ8กับ4 8และ4แล้วก็บวก6คงที่นะครับ9บวก8 9บวก8เป็น17ได้7 7บวก4เป็น11ได้1 1บวก6เป็น7ได้7ตัวแรกครับ ไม่มีค่า x ใดๆนับเรียงไปเลยตัวนี้ ไม่มีค่า x นับเรียงไป5ตัว7 8 9 0 1เนี่ย จะเดินต่อหรือไม่เนี่ย งวดต่อไปเป็นงวดที่15ครับตามนี้เลยเดี๋ยวเราติดว่าบางสูตรใหม่สิสูตรใหม่ที่ผม เพื่อจะนำมาเพื่อจะชน กับสูตรที่เหลืออยู่นะครับ สูตรใหม่ เดินมาแล้ว10 งวดที่เป็นสูตร5ตัวเดินมาแล้ว10 งวด ครับ งวดแรกครับสูตรนี้ก็ไม่ได้ยากวิธีคำนวณเราใส่หลักแสน ใช้หลักแสนตัวเดียวนี่ครับมาเดินเลย แสนตัวเดียว งวดแรก หลักหน่วยคือเลข8งวดต่อมาเลข7งวดต่อมาเลข8งวดต่อมาเลข9งวดต่อมาเลข2งวดต่อมาก็เลข2หลักหน่วย มาเลข6งวดต่อมาเลข4งวดต่อมาเลข2งวดต่อมาเลข5ครับ เลข5ครับตามนี้เลยกำลังเดินดีครับที่กำลังเดินดีอยู่ที่10 งวดสถิติ10 งวด ตามนี้เลยครับเนาะ ขออภัยนะครับ ถ้าสีผมกับพึ่งคำนวณเสร็จนะครับเนาะผมก็ ไปนา วันนี้ไปนา กลับมา ผมก็ยุ่งเรื่อง ทุ่งนา ดูข้าว หว่านปุ๋ย นะครับ กลับมา ก็มาหาสูตรให้ FC ครับนะครับหาสูตรมาเพื่อจะชนกันตอนแรกผมว่าผมดู สูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาก็ชนกันไม่ค่อยจะ ชัดเจนเท่าไหร่ถ้าเขาชนกันแต่เขาก็ได้น้อยตัวเกินไปครับเนาะกลัวจะหลุด FC เขาชนน้อยตัวเกินไประหว่างสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วชนกันตัวเดียวเดี๋ยวผมจะให้ดูอยู่เดี๋ยวผมคำนวณเสร็จก่อนครับละ งวดนี้ วันนี้ หลักแสนของรางวัลที่1ครับเอามาเดินเลย แต่ว่ามีค่า x ตัวที่2บวก4 FC ครับ บวก4ตรงนี้ตำแหน่งนี้บวก4เลยแล้วก็จะได้3ตัวท้าย หลักแสน ก็คือเลข9เลข9มาเลยครับ เลข9ก็จะเหมือนครับก็จะได้ เหมือนงวดนี้งวดนี้ก็เลข9เหมือนกันครับงวดนี้ก็เลข9เหมือนกัน ก็จะได้9 0 4 5 6 9 0 0บวก4ได้4 4 5 6 9 0 4 5 6งวดนี้ ครับตัวไหนจะมาครับละ นำลงเป็นงวดแรกครับที่ นำลงเป็นงวดแรกทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่11ครับที่ ครับนำลงเป็นครั้งแรกครับละเอามาเบิ่งสูตรใหม่สูตรที่2สูตรใหม่สูตรที่2สูตรนี้เป็นสูตร6ตัว สถิติ10งวดเพื่อกัน เกิดมาแล้ว10งวด งวดแรก เลข7งวดต่อมาเลข7งวดต่อมาเลข8หลักหน่วยครับงวดต่อมาเลข9งวดต่อมาเลข2งวดต่อมาเลข2งวดต่อมาเลข6งวดต่อมาเลข4งวดต่อมาเลข2งวดต่อมาล่าสุดก็คือเลข5ครับที่ ตามนี้เลยนะครับกำลังเดิน ที่10งวด ทาสีแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็เสร็จ แล้วก็จะได้ชนให้ FC ไปลุ้นเนาะครับไปลุ้นครับจะเดินต่อไหมถ้าเดินต่อ เกือบจะเป็นน่าจะเป็นงวดที่9งวดนี้ครับละ ที่ชนให้ก็มาทุกงวดเลย ตามนี้เลย FC วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก หน่วย ล่าง ตัวเดียวเลยมาเดินไปครับละ วันนี้หลักหน่วยล่างตัวใดเอามาเบิ่ง หลักหน่วยล่างงวดนี้ก็คือเลข3นะครับที่ออก63เอาเลข3มาเลย ครับก็ เอาเลข3มาเดินไปเลย3 4 5 6นะครับพอได้6บวก2ครับตำแหน่งตัวที่4บวก2 6บวก2เป็น8 8แล้วก็9นะครับก็จะได้3 4 5 6 8 9 3 4 5 6 8 9นำลงเป็นครั้งแรก ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่11ครับจะเป็นงวดที่11ถ้าเดินต่อ ตามนี้เลยเอามาเบิ่ง ตัวชน ความน่าจะเป็น งวดนี้จะเดินต่อไหมหลักหน่วย ถ้าเดินต่อน่าจะเป็นงวดที่9หรือประมาณนี้แหละ FC เอา นี่คือสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนี่สองสูตร FC สองสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เพื่อจะมาชนครับเนาะนี่ครับถ้าเราจะชน เฉพาะ สูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาเขาก็จะชนแค่ เลข7 FC นี่ครับชนเลข7ตัวเดียวนี่ครับ ตัวอื่นจะไม่ชนกันเลย FC เดี๋ยวเราจะลุ้นไหมเลข7ครับเนาะนี่ครับเราจะลุ้นไหมเลข7แล้วผมก็จะจับ ใส่ให้อยู่ครับถ้าเกิดสมมติว่าเขาชนกันที่เลข7ถ้าเกิดเลข7มาแต่ เดี๋ยว มุมมองทางมุมมองของผมนะมุมมอง แต่ละงวด ทีนี้ผมก็เลยเอาสูตรใหม่มานี่ครับสูตรใหม่มาที่เขาเดินเข้าเหมือนกันนะครับสูตรใหม่ เพื่อจะมาชนลองดูที่มาชนตั้งแต่สูตร เก่าสูตรที่ผม ว่าจะเอาเป็นเกณฑ์หลักคือสูตรนี้ สูตรที่2เขาเดินดี เดินมาแล้ว7งวดนะครับเนาะสูตรนี้ สูตรที่2เดินมาแล้ว7งวดผมจะเอาสูตรที่เดินดีกว่ามาเป็นเกณฑ์ครับก็คือตัวที่ชน ก็คือ 4 5 6 FC ครับ4 5 6แล้วก็4 5 6 FC นี่ครับ ตัวที่ชนนะเนาะ ตัวที่ชน ถ้าเราจะเอาเลข9นี่ ถ้าเราจะเอาเลข9เลข9ผมว่า เลข9น่าจะไปที่หลัก10นะผมว่า ประมาณนี้นะเนาะ9น่าจะไปที่หลัก10แต่ผมชอบสูตรแบบนี้ที่เขาชนกันแบบนี้ FC ครับ9น่าจะไปที่หลัก10มากกว่าเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำสูตรหลัก10นะเนาะ เพราะว่า นี่ครับเขาชนกันแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว4 5 6 4 5 6แล้วก็ แถมเลข7แถมเลข7ที่สูตรเก่าเขาชนกัน ครับ แถมเลข7เนาะ FC นี่ครับก็จะได้4ตัว4 5 6 7งวดนี้หลัก หน่วยบน ตัวไหนจะมาแล้วเนาะ ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็น แต่ผมชอบสูตร ผมชอบ ที่ชนสูตรใหม่ครับผมชอบที่ชนสูตรใหม่ นี่ครับ4 5 6น่าจะอยู่ใน4 5 6นี้ครับเนาะ แต่เลข7ก็ทำเป็นตัวรอง FC ทำเป็นตัวรองตามนี้เลย หลักหน่วยบน4 5 6ตัวไหนจะมา เนี่ย ตัวไหนจะมาครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสู่ดีๆให้ FC รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้น งวดประจำวันที่1/9ครับ2568ครับ หลักหน่วยบนครับเนาะถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่9ตามนี้เลย สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ